สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้กับทางช่องเชียงยาพาเลาะกับมีแนวทางเด้อครับเด้อครับแนวทางตัวเลขงามๆจาก ลาวพัฒนาพุ่นล่ะครับครับเป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับเลขรัฐบาลไทยก็ทยอยทยอยออกไปเนาะครับเนาะครับไปเรื่อยๆอยู่ครับ ครับผู้ใดติดตามทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ครับติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับสำหรับช่องเชียงยาพาเลาะก็มีเด็ดๆล่ะครับสุดเด็ดๆครับ อันนี้เป็นชุดลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบแหละครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเป็นมือวันศุกร์วันพุธครับวันพุธมื้อนี้วันมื้อนี้วันศุกร์ครับมื้อนี้ครับ เป็นลาวพัฒนาครับวันที่สิบเมษายนล่ะครับ ก็ ทางเซียนนอนนาเพิ่นให้รูดไปที่สาม สามกับศูนย์ครับ สามกับศูนย์ ก็ เด่นศูนย์ล่ะครับ ตัวหลักของเพิ่นเนาะครับเนาะเด่นศูนย์เลยครับ ก็ เลขก็หลุดไปครับ สำหรับเด่นครับ แต่ว่าเลขรูดเลขวิ่งของเพิ่นก็เข้าสามเต็มๆเนาะครับเนาะครับ สามมาครับ มันออกสี่สามครับ เลขงวดที่แล้วก็ออกสี่สาม สี่สามแปดเก้าแล้วครับ สี่สามสามสี่สามสี่แปดเก้าเนาะครับเลขสี่ตัว สำหรับเลขสี่ตัวเพิ่นให้มางวดก่อนนะครับ งวดที่แล้วกับแปดแปด สามศูนย์ เขาทั้งแปดทั้งสามแล้วครับสำหรับเลขวิ่นเพิ่นเลขจับคู่เนาะครับเนาะครับ เอาไปจับค่ะคือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับ สำหรับเลขกันของเพิ่นก็ให้มาหนึ่งหนึ่งให้มาสามคู่ครับ ให้มาสามคู่ หนึ่งหนึ่งสามสาม ศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะครับ กลมเด่น สำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นก็ สามศูนย์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ สำหรับสามกับสามเจ็ด สามแปด สามแปด ก็เข้าสามสี่เนาะครับเนาะตัวกลมของเพิ่นครับ เข้าสามสี่ตัวกลมนี่ครับ ครับ คือสิได้โชคเนาะครับเนาะเข้าสามสี่ครับ เฮงๆไปเลยครับตัวนี้ครับตัวกลมพร้อมครับ เด่นพร้อมครับ ก็เลขก็บ่หลายคู่เนาะครับเนาะมีเลขทั้งหมดก็ หกเจ็ดแปดเก้าเก้าคู่ครับ สำหรับ พวกเบิ้ลพวกสเตทนี่ก็บ่เป็นหยังล่ะครับสำหรับซุมนี้เลขกันเพิ่นครับ สำหรับเลขกันเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งสามสามศูนย์ศูนย์ล่ะครับ สามตัวเพิ่นก็ให้หนึ่งแปดสาม สามแปดศูนย์ครับ เลขสามตัวกับว่าเขานะครับเนาะเข้าแต่สองตัวครับ เข้ามาสองตัวตัวกลมพร้อมครับตัวเจาะพร้อมครับ ตัวเน้นพร้อม ครับถือว่าโอเคครับสำหรับ ชุดเซียนนอนนาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ สำหรับรัฐบาลของเซียนนอนนาก็ออกไปแล้วครับ ครับคือจะได้เห็นนำกันอยู่นะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็น ชุดลาวพัฒนาครับเป็นเลขรายวันครับเบิ่งไปนำกันหลายๆสำนักนะครับเนาะหลายๆอาจารย์ครับ ครับบ่ให้ผิดหวังแหละครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ครับ หลายๆสำนักมาร่วมๆกันครับ ครับตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับเอาเพิ่นส่งมาแล้วล่ะครับตอนนี้ สำหรับตัวเลขเพิ่นให้มาแล้วครับ อย่างผ่านกัน ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ของเพิ่นก็บ่หลายๆคู่นะครับ เขาเน้นๆแหละครับ สามสี่ ของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ มาเน้นๆเต็มๆแหละครับ สามสี่ ครับมาเบิ่งตัวเลขที่นี่ครับ ตัวเลขของเพิ่น ตัวเลข เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ ตัวเลขงามๆเลยครับเด้อเอามาตอนมาฝากครับ ฝากไว้นำเลยครับเด้อสำหรับช่องเสียงยาพาเลาะครับช่องน้อยๆเนาะครับเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบสองเหรอครับ วันที่สิบสอง มืออื่นกับเป็นมือ สงกรานต์ล่ะครับสิบสองเมษายนครับเนาะครับ หกเจ็ดล่ะครับ เป็น สิบสามเมษาเป็นวันมหาสงกรานต์ครับ มวนซืนหัวแซวกันเนาะครับเนาะครับ ก็อยู่ในขอบในเขตแหละครับสำหรับการมวนกัน ครับสำหรับ เซียนนอนนาเพิ่นให้รูดไปที่ เลขรูด รูดไปที่สาม สามกับเก้าครับ สามกับเก้าเด้อครับเด้อครับ สามกับเก้า เลขวินของเพิ่น เอาไปจับคู่ลองเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับเซียนใหญ่ๆทั้งหลาย สาม เก้า เพิ่นให้มากับสามเก้า เก้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่งแปด ครับ เก้าสามหนึ่งแปดนะครับเด้อ ครับ จับคู่ที่นี่ครับ เลขจับคู่เพิ่นกับ หกคู่ มาด้วยกันหกคู่ครับ มีเก้าสอง เก้าสองเก้าสาม แตกแท้เพิ่นว่างวดนี้มาหลายครับงวดนี้ เลขเพิ่นงามอยู่ครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สามเจ็ด สามเจ็ดเด้อครับเด้อสามเจ็ด สามสอง ตัวสุดท้ายสามหนึ่งแหละครับ สามหนึ่งครับ โอ้เพิ่นมักสามเนาะครับเนาะสามเพิ่นหลายอยู่ครับ สามหนึ่งก็สิเป็นตัวนี้แหละครับ เอาเลขสองตัวของเพิ่น เลข เลขกันของเพิ่นแหละครับ กัน เพิ่นก็สิสามสาม มาสามสาม ครับ เก้าเก้าแล้วครับ มีสิทธิ์มาได้ครับสำหรับตัวเลขครับ งามๆมีสิทธิ์มาได้มีสิทธิ์โอเคไปเลยครับ งามๆเลยครับนี่ สามตัวสามตัวแปด แปดสามแปด แปดสามแปดเก้าสามแปด เก้าสามแปดครับ อันนี้เป็นของเซียนนอนนาครับสุดเซียนนอนนาเลยครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนา ครับเซียนนอนนาเลยครับ เซียนนอนนาครับ ครับผู้เพิ่นหาอยากหากินน้ำทงน้ำทานเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวกลมของเพิ่น สำหรับเซียนนอนนาครับ ใครจะลืมเรียกกันของเพิ่น ครับเป็นลาวพัฒนาครับ ย่านหลงครับ เลข กลมเด่นไปผิดเด้อครับเด้อเพิ่นว่าเอาเลขสามบ่ เอา มาสามครับ สำหรับเลขรูดเพิ่นให้สามครับกลมเด่นครับ กลมเด่นสามเนาะครับเนาะครับตัวนี้ก็เป็นตัวร่องแล้วครับ ครับร่องไว้เด้อครับเด้อครับ เลข จับคู่ของเพิ่นครับเพิ่นให้ไปกลมเด่นไปที่ เลขจับคู่ กับสิเป็นสามหนึ่งเนาะครับเนาะ ของเพิ่นสามหนึ่ง กลมเด่นสามหนึ่ง กลมเด่นสามหนึ่ง เก้าสามครับเก้าสาม เป๊ะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็เป๊ะคือกันครับ มาเต็มเต็มเลยครับสามสี่เนาะครับเนาะครับสมนี้ครับพิจารณาเบิ่งครับเอา เอาครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักนะครับผู้คัดกับพานนะครับเด้อ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับเนาะเพื่อความบันเทิงครับ ผู้ละบาทสองบาท พอได้เงินเที่ยวสงกรานต์นะครับเด้อเอาเงินไปใส่สงกรานต์เลยครับ เอามาตอนมาฝากครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อกดติดตามไว้ครับ ข้าสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับอันนี้เพิ่นให้ ชุดนี้เป็นงวดวันที่สิบสองเมษาครับ หลุดไปที่สามเด้อครับเด้อกลมเด่นครับ สามกับเก้าแล้วครับ เก้าสองเก้าสามเก้าศูนย์ สามเจ็ด สามสองสามหนึ่งนะครับกลมเด่นกับสามหนึ่ง เก้าสามนะครับ เรียกกันเบิ้ลของเพิ่นกับสามสามกับเก้าเก้าเด้อครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ้งครับ ครับตัวเลขงามๆแล้วครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับทางช่องเสียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ พอกันไหมเด้อครับเด้อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆสนุกสนานเที่ยวสงกรานต์ครับสวัสดีครับ